ยะถา อะไร เนี่ยโอ้ ข่อยว่ามันแล้วแล้ว โอ้ยตาย ฟังนิทานลืมตี ลืมถวายซองโอ้เกือบพอถือมาถามใหม่ ลืมก็ลืมอย่างอื่นก็ใครแน่เว้ย คันเว้าเรื่องลืมถวายซองก็ที่เว้าเรื่องนึงคือกันน่ะอันไป ไปเทศขอนแก่นโยมเพิ่งภาพลืมถวายการเทศ บาดนี้ก็กลับไปขึ้นไปเอาตัวได้สองเท่าวะ เอารับพรบาดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวัสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโตยะธามานิโชติระโสยะถา จันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภา สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง รัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเต สัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิท นางลาพังโสทิภคยังสุขังพลังติริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยาสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตชยันโตโพธิยา สากยานังนันทิวัต วิชโยโหหิชยาตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโภคะเรอภิเสเจสะพระพุทธานังอาคาปาโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานาลพันตเท ปทาขีเน ไหวพระพ่อ
เอาแล้วสังโยก่อนไหม
ปฏิสังขายโยนิโสปินตปาทังปฏิเสวามิเนวทวายานามัตายานามันดานายานาวิภูตนายายาวะเทวะอิมัสสกายัตถทิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจาริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามีนาวันจะเวทนังนอุปเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนาวัจตาจะพาสุวิหารโรจ ติ อย่าว่าตาโยมลืมเด้อพระก็ลืม
ลืมสองอย่างเลย อีมีหน้าก็บอกว่า
นี่อีมีนาติ แล้วแล้วพ่อหมู่บ้านบ้านนี่ว่าอีมีนา